ช่วง ลมหายใจแห่งสติ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ถ้าแม่หายใจอย่างเป็นสุข สารสุขหลั่ง ครรภ์ของแม่ไม่เป็นพิษ ลูกได้อานิสงส์นี้ทันที ถ้ารักลูก รักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข จงมีความสุขที่ได้รัก และขยายความรักของเราให้อยู่เหนือเงื่อนไขของความเห็นแก่ตัวของเรา เป็นความรักที่เอื้ออาทร เอ็นดู และเกื้อกูล หนึ่งลมหายใจ แห่งสติ สารสุขหลั่ง ลูกรอดและปลอดภัย เป็นการ ทำงานที่ตอนนี้ แม่ทำได้ ไดเรกเลยค่ะ พ่อเป็นแบ็กอัพเรื่องใจให้แม่ แม่ส่งความรักของพ่อแม่ไปถึงลูก ลมหายใจแห่งรัก จึงเป็นลมหายใจ ที่เอื้ออาทร แม้สิ่งที่รัก อาจจะไม่เป็นดังใจ มีความสุขที่ได้รัก หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน สงบเย็น เป็นสุข และพ้นทุกข์ร่วมกันเทิน ธรรมะสวัสดีค่ะ